สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA CAMRY 2.5 HV Hybrid นะครับ ปี สองพันสิบห้า คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ราคาโปรโมชั่นปีใหม่เลยฮะ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ออกรถจัดโอน หนึ่งหมื่น ครับ ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงครับ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย ครับ เจ็ดสิบสอง งวด หรือว่า หก ปี รถสวยบางเดิมครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชน ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยนะ เบาะหนังสีครีม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน cruise control ฮะ airbag ABS กล้องถอย เครื่องเล่นทัชสกรีน ปุ่ม push start นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เบาะสวยสะอาดครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตก สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีนะครับ มีแอร์แถวสองครับ คนนั่งสบายไม่ร้อน จอกล้องถอยพร้อมนะครับ ออปชั่นจัดเต็มครับ ยางปีใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบ บุ๊คเซอร์วิสครบครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ